ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
หาใส่บาตรบ่ยาย เออ ใส่บาตรแล้วค่อยมาครับ ปั่นได้สองอย่าง เช้าเดียว เช้าเดียวได้สองอย่าง กำลังขึ้นเนิน หมามันสิไล่บ่มื้อนี้ ดูไฟข้างหน้า ดู
ติดไฟบ่แม่นอันรถขายอันไฟปัดน้ำฝนเนาะ <laughs> ทอน
ขาแรงหมดแล้ว
ได้ มันได้ มันหลุดนะ มันฮอดเด้อ
เอาไปใส่อีกคนนึงนะ
ข้างหลังเจ้านะ
ไปนำเขาบ่ทันแล้วครับ เดี๋ยวต้องซ้อมก่อน ไป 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 เดี๋ยวตัก ขาแรงครับ ไปละ ไปแล้ว ไปแล้ว ผิดกันหลายเด้อครับ คนที่ปั่นเร็วประจำนะ เขาปั่นไปคนเดียวเนี่ย เวลาขึ้นเนินเขาเนิบๆ ของเขาพอกลุ่มเขาจะไปสปิน สเต็ปเดียวเลย ถ้าเขาบ่ซ้อมไว้เขาสิบ่ทันเขา นี่ก็หลุดแล้วเด้นี่ ขึ้นเนิน ปวดขาจี๊ดๆ เลย วันที่ 6 ของการปั่นแล้วครับมันนี่ หลังจากหยุดไปเที่ยวลาว 3-4 วัน 4 วัน เขาสิถ่าบ่นี่ ลองกัน เออ โอ้ เมื่อย ก้าวก่อน ก้าวก่อน ไปขาแรงก่อนจักหน่อย อย่าให้แซงเด้อ อย่าให้แซงเด้อ โอ้ย ขาแรง เฮ้ย ออกก่อนเพื่อนแล้วเขาทางบ่ได้ เพื่อนไปก่อน ไปไปไป
ขี่รถไฟฟ้าบ่
ฮะ
ขี่รถไฟฟ้าบ่
โอ้ธรรมดาเลย
ไป
สว่างสวย ขาแรกเพื่อนหา น้องๆเขาหา กี่หายใจบ่ทัน หายใจบ่ทันมันมาโดด ท้ายมันใครเลย โอ้ มันก็เลี้ยวใกล้พอเด้อกูก็เลี้ยวบ่ทันแล้วเว้ยเนาะ โดดน้ำมันดีนึง ถ้าทางดีมันโอเค ไป ไปไป ไป ใครว่างบ่ ว่างว่าง กำลังขาเขายังบ่หลายกดบ่ไหว กดบ่ทันขาแรง ไปไป ขาแรงไป ในรอบ2 ปีนะครับเนี่ย เขาได้มาปั่นน้ำกันอีกนี่ ปีไก่ผมได้ปั่นอยู่4-5 มื้อ ขึ้นโน่นนี่ก็หักแล้วเนี่ย ทำไม หัวลากนะ เสือหนุ่ม มือที่สองเสือเป็ด มือที่สามเสือตัก โอ้ย ผมนี่ผมเป็นเสือแล้วว่าผมนี่ ใส่เป็นแมวแล้ว
ไหว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เออ ขึ้นโน่นเดี๋ยวบ่สูงเพราะว่า กำลังขายังบ่มีใช่ ไม่มีกำลังขา น้องๆค่ะ ไปแล้วครับ ถึงบ้านกล้องแล้ว โอ้ล่ะคือนอนไหวมันจะไปเร็วไร ขาแรงเพิ่นไป40ก็เลยบอกไปนะเพื่อน น้องๆปล่อยน้องๆเขาจะไปขาแรงปั่นประจำวันนี้เขาปั่นไม่ วันที่6ของการปั่นนะครับ ถึงบ้านทุ่งสีทอง ไปกลับ30 กิโลพอดี กลับคนเดียวนะครับวันนี้หมาไล่บนนอกวันนี้เนาะ ตอนมาหลายคนมันบอกอะไรเด้หลายคันหลาย4 คันเนาะ ขากลับคนเดียว ทำอะไรกัน ยุ่งแล้วเข้าเนี่ย อ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะครับเมื่อวานมาหลายเหลือเกิน บ้านทุ่งสีทองบ้านกล้อง ห้วยลาด โนนเมือง ปั่นชิวหอมข้าวหอม หอมข้าวหอมข้าว กินข้าวถอก หอม หอมข้าวหอมข้าว วันนี้30 กิโล ไม่ชิวเลยครับวันนี้ มันล้าไปหมดทั้งตัวเลย เพราะว่าจัดขาไปขาจัดหนัก น้องๆเขาไป จัดหนักสำหรับเราปกติสำหรับเขา น้องๆขาแรง ต้องฝึกไว้ครับฝึกไว้ ปั่นไปเหนื่อยไป ร้านค้าเปิดกันหมดแล้ว7 โมงเสร็จ โอ้บ่หนักเลย สัตว์ก็หากินคนก็หากิน เราไม่เบียดเบียนกันและกัน กลับกันแล้วถึงบ้านแล้วไปถึงบ้านแล้วครับ เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว บ้านแล้วบ้านแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับสาวติ๊กต็อก แม่ใส่บาตรกี่วัด
สวัสดีค่ะ
ไปเลยครับ ดาวติ๊กต็อก